สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำ การเป่า French horn นะครับในบทเพลง Blue Spring นะครับ Blue Spring ก็เป็นบทเพลงยอดนิยมเหมือนกันนะครับเป็นบทเพลงยอดนิยม เป็นบทเพลงเพราะๆนะครับ เป็นบทเพลงเพราะๆของคุณ Suzuki นะครับ Suzuki ของคุณ Suzuki นะครับ ที่ ต้องซื้อสกอร์นะครับส่วน note part นี่ เขามีแจกให้นะครับก็จะเริ่มกันเลยที่ intro นะครับเดี๋ยวดูโน้ตจากข้างบนได้นะครับ intro เลยหยุด ทั้งหมด4จังหวะกับอีก3 1 2 3 4 1 2 3ฟาฟา ฟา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  มีนะครับ คราวนี้เครื่องหมายเนี่ย มันสำคัญตรงเครื่องหมายอันนี้นะครับ ถ้าเราใช้ท่อ B flat ถ้าเราใช้ท่อ F สลับ B flat แนะนำให้ใช้ท่อ F สลับ B flat นะครับ ถ้าจาก ที่ฟังใช่ไหมครับ คือมันจะมีโน้ตข้างในเยอะกว่านะครับท่อ F สลับ B flat นะครับ สำหรับ intro นะครับ ลองดูนะครับลองดู ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวไหมแต่พยายามจะสั้นๆให้มากที่สุดนะครับ intro เข้า A A นี่เราจะไปเลยนะครับ หยุด6จังหวะแล้วเป่าเบาแล้วก็มาแตะตัวโดยาวๆนิดนึง6ห้อง นะครับ คือแตะใครแตะมันนะครับแตะใครแตะมันคราวนี้ B ประโยคต่อตอก ตอดต่างๆจะพูดสั้นๆนะครับ B 1โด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 เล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 โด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 ทีทีโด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 เลเลเล โดโดดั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 ดสำคัญตรงประโยคหลังก่อนจะ C นะครับ1ดัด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  เราต้องดูด้วยว่าเสียงหน้าลำโพงเป็นยังไงครับอันนี้คือเสียงหลังลำโพงนะครับเสียงหน้าลำโพงก็อาจจะเบลอกว่านี้เราต้องเป่าชัดนิดนึง ท่อน B ตอดสั้น เบา ตรงท้ายๆประโยคยาวหน่อย ท้ายๆประโยคก่อน C 2 จังหวะยาวหน่อยเอาเลยนะครับเอาเลย ท่อน AB เข้า C 2 3 4 ดอ E D ตรงดอ E D นี่จะออกเป็นแบบ ปาดับปะปะปาดับปะปะปาดับปะปะซอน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 ลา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 ที เลเร เหมือนกันนะครับ ใช้ ท่อ F สลับขึ้นไป B flat นะครับถ้าเราใช้ B flat เลย กับ F สลับ B flat แล้วก็ปะดดับพามโยนโยนนิดหนึ่งนะครับโยนโยนนิดหนึ่ง ขอข้ามเลยนะครับขอข้ามไปเลยนะ คราวนี้มา E R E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  ก็จะเหมือนกับ B นะครับ E ก็จะเหมือนกับ B เราแล้วก็ส่งเข้า TO นะครับ ส่งเข้า TO เดี๋ยวลองดูนะครับลองดู เดี๋ยวรอเข้า E นะครับ อันนี้ท้าย D ท้าย D อันนี้ TO นะครับ TO F 1 2 3 4 F ท่อน F เป็นท่อน TO เราเป่าเหมือนลองโทนแต่โน้ตในแต่ละตัวพยายามดังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเช่นห้องที่52 53 54แล้วเข้า G พยายามเป่าให้ ลมมันดังขึ้นเรื่อยๆนะครับดังขึ้นเรื่อยๆอย่าแผ่ว พยายามอย่าแผ่วแล้วไปเข้า G ก็เป็นโน้ตต่อเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวรอท้าย F รอท้าย F เลยนะครับที่เป็นตัวกลม คราวนี้ G นะครับ G ก็จะ ก็ตอดเหมือนเดิมนะครับตอดเหมือนเดิมตอดเหมือน A กับ E นะครับท้ายดัง เหมือนเดิมนะครับคราวนี้เราจะข้ามไป H I เลยนะครับ H ไป I นะครับ H ไป I เราจะไป H I นะครับ H I แล้วก็ J H 1 2 3 4เมื่อกี้นี้นับจังหวะไม่ถูกนะครับไม่เคยฟังเพลงนี้เต็มๆเหมือนกัน คราวนี้มา I ก็จะเหมือนกับข้างบนครับปาดับปับปับปาดับปับปับปาดับปับปับ83 84 1ปั๊ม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 มีมีโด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 2 3 4 1ฟาฟา ก็เหมือนเดิมนะครับเราใช้มีท่อ F สลับ B flat ฟาก็เหมือนกัน คือมันเป็นเครื่องหมายแบบนี้ครับ เราต้องพยายามให้ติดทุกๆโน้ตแล้วมันจะได้สำเนียง2 3 4แล้วก็มาเข้า J นะครับเดี๋ยวเราเอาท่อนเมื่อกี้นี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับท่อน I นะครับ I นะครับ I 1 H อันนี้ให้สุด2 3 4 I ต้องขอโทษนะครับเป่าผิดอีกแล้ว เรานึกว่าจะช้าไม่ได้เปิดสกอร์นะครับถ้าเปิดสกอร์ก็จะเห็นชัดขึ้นน่าจะเป็นจังหวะแบบคงที่นะครับแต่ส่วนโน้ตจะฟังดูแล้วมันเหมือนช้านะครับก่อน J 2 3 ห้องนะครับก่อน J 2 3 ห้อง อ๋อมันเป็นเคาะธรรมดาครับ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งครับท้าย J ครับท้าย J 4 5 ห้อง2 3 4โอเคแล้วก็ตามจังหวะเลยครับท้าย J 85 2 3 4นะครับแล้วก็เข้า J J ก็ต่อเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็11นาทีแล้วก็จะมาก่อน L เราจะมาเป่าก่อน L 2 ห้องกันนะครับ ก่อน L 2 ห้องคือ105 1 2 ฟาทีฟามี เปลี่ยนคีย์แล้วนะครับ ดันลง 2 3 4 1 2ใช้ท่อ B flat ดีกว่าใช้ท่อ B flat ดีกว่า ในตัวจบนะครับ เดี๋ยวเรารอฟังก่อน J เลยนะครับ อันนี้น่าจะ K นะครับ K 104นะครับ อีกสักรอบนะครับก่อน J 2ห้อง ท่อน K นี่จะเป็นเบานะครับท่อน K ฟังก็จะออกนี่เข้า K นี่เข้า K ก็ข้อควรระวังคือ เราอย่าเป่า นี่เกินไปนะครับเราต้องชินเครื่องเราเป่าอยู่ในกรอบก่อนอยู่ในกรอบที่เหมาะสมนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอโทษด้วยที่ไมค์อาจจะไม่มีนะครับไม่ได้เอาไมค์มาด้วย ก็ลองไปฝึกซ้อมดูนะครับเพลงสบายๆสวัสดีครับ